Chinese New Year ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เป็นเกียรติมากๆครับ เราก็เออเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ King Power ก็แบบดีใจมากๆ เพราะว่า King Power ก็คือแบบโอ้โหสำหรับเราคือยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เอ่องานที่จัดวันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมสวัสดีปีใหม่จีนกับทุกๆคนในวันนี้
เปิดตัวเปิดตัวหน่อย
เออ แล้วได้ออกงานคู่กันด้วยเนาะพี่เบิ้ลเนาะเออ
ของผมก็
วันนี้คือแต่งแต่งตัวเต็มยศเป็นอะไรกันนะคะ
เป็นเป็นอะไรครับ
เอาดีๆนะว่า
องค์ชาย
ไม่ใช่
องค์ชายอะไรคะ
องค์ชายเจด
จากเรื่อง
จากเรื่องเอ่อ
เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรจ๊ะ
ตามหายังซีเกียง
อะไรวะ
องค์ชายไงวะเอ่ย
เบิ้ลเบิ้ลวันนี้แต่งแต่งตัวเป็นไงคะ
เอาเอาเบิ้ลว่าไงเบิ้ลว่าไงเบิ้ลว่าไง
ครับผมสนุกผมรู้สึกว่าการที่แบบได้แบบมาร่วมงานอ่าแบบว่าได้เดินพาเหรดอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์ใหม่นะครับผมแล้วก็ King Power เขาก็แบบยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าสนุกแล้วก็เป็นเกียรติมากๆช้อปปิ้งได้ด้วยผมกินข้าวได้ด้วย
แต่เบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลเข้าคอนเซ็ปต์ทุกอย่างเลยค่ะนั่งหน้าตาสุด
ขอบคุณขอบคุณครับมีคนชมหลายคนเลยเริ่มเขินแล้วนะ
ภาพรวม
เอออ่ะอวยพรตรุษจีนหน่อยครับ
อ้าว
ได้เลย
โอเคก็อ่า新年快乐ผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะปีนี้ครับผมแล้วก็ขอให้อ่าคิดสมหวังทุกอย่างครับผมก็เงินทองไหลมาทั้งปีเลยครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพดีครับผม
ครับ
อ่าพี่เจษแปล
อ่ะพี่ แปลที่เบิ้ลพูด
เอ่อเบิ้ลบอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในตรุษจีนปีนี้นะครับผม
เออ
新年快乐แปลว่าสวัสดีปีใหม่ของจีนครับ
นี่
เออ
เออ
ปีนี้ปีอะไรพี่
สมศักดิ์ศรี
เออ
ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
มาใหม่คุณ
แปด
ปีนักษัตริย์ปีนักษัตริย์
ปีนัก
มาเสงงูเล็ก
งูเล็กอะครับ
เออ
อ่า
เออ มาเสกมาเสก
อยากเล่นนะ
ปีวอกผมปีวอก
ได้
เออ
นั่นปีอะไร
ปีธนูหรือเปล่าวะ ปีโคปีโค
ไม่นักกษัตริย์นักกษัตริย์
ปีโคครับผม
อ๋อ
ปีโค
โอ้
อ๋ออ๋อ
วัววัววัว
ฮะ ทะลุ
อ๋อฉลู
ใช่ครับผม
โอเค โอ้
เอ๊ะ
ปีโค
ปีโค
อ่ะ
โค
แบบใหม่แบบใหม่ปีโค
โคคี
อ่ะ
อ่าถาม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 
อ่ะ
กำลังกำลังจะบินไปฝรั่งเศสกัน
ใช่ครับผมกำลังเดี๋ยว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 
คืนนี้เลยครับ
เอาบินคืนนี้เลยเหรอ
เออก็บินวันนี้เลย
ใช่ฮะ
โอ้โหรับงานส่งท้าย
ใช่ครับ
จนจะสุดท้ายเลย
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวยังไง
เคยฮะครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างเพราะจริงๆเบิร์ดเคยเคยไปแล้ว
เตรียมตัวยังไงก็ ครับผมยังยังไม่เคยไปฝรั่งเศสครับผมแต่ว่าก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าเป็นเป็นงานอ่าที่ได้ร่วมต่างประเทศกับพี่เจรอบสองแต่
อ๋อ
อ่า
ว่าฝรั่งเศสก็หนาวเอ่อก็เตรียมชุดแบบว่าอุ่นๆไปครับผม
ครับ
แล้วก็
ต้องแบบ ต้องคุยกันไหมคะว่าแบบชุดยังไงอะ
ชุดมันจะต้อง match กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเรามีเราไปงานของอาร์เมนี่อยู่แล้วครับใช่ก็จะเป็นเสื้อผ้าทางแบรนด์เขาจัดให้วันหนึ่งแต่ก็จะมีอีกวันหนึ่งที่เป็นแบบ
จริงๆครับผมเราไป
free day ที่เราไม่ต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ว่าจะ นอน
เนาะไม่ทำเลยไม่เที่ยว
<laughs> พูดเล่นก็ว่าจะไปแบบเออไปเดินดูฝรั่งเศส
มานอนที่ประเทศไทยก็ได้ไม่ต้องไปนอน
ครับผม
อันนี้คือแบรนด์เขาเชิญเราไปร่วมในฐานะอะไรครับพี่เจษ
ตอนนี้อ่ะณตอนนี้คือช่วงเชิญไปร่วมเป็นเอ่อ
ไปไปชม
นั่งอยู่ในแฟชั่นโชว์
แฟชั่นโชว์ของ
แต่ยังไม่เจอ
สำหรับอ่าคอลเลกชัน
Winter ครับ
ใช่แล้วก็เป็นของ Men Collection
เราก็เป็นสายแฟชั่นอยู่แล้ว
เอามานะ
เนาะ อืม อ่า
คือผมรู้สึกว่าผมชอบอ่าแบรนด์ identity ของ Amiri มากเลย โดยเฉพาะ Head Designer ก็คือคุณไมค์ Amiri นั่นเองคือเขาเขามองว่าทุกอย่างแบบว่าแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่เขาแบบว่าถ่อมตัวตลอดผมก็เลยชอบแบบว่าความอ่าความ open แล้วก็ความแบบว่าการปรับตัวเร็วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมเองอะไรกับแบบว่าอ่าความคิดเห็นเกี่ยวกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสื้อผ้าเขาก็สวยมาก
ครับ
อืมเขาให้เหตุผลไหม
เออผมว่าจะไป
อ่าไปถามที่นู่นเลย
ใช่เพราะว่าเราเราจะมีโอกาสได้เจอเขา
อ่า
คือเราทางจริงๆมันก็ผ่านทีมงานเนาะเราก็ไม่ได้แบบคุยกับคุณไมค์เขาโดยตรงแต่ว่าไปที่นั่นเราได้เจอเขาอยู่แล้วก็เดี๋ยวว่าจะ
ครับผม
ก็คุย
อย่างอย่าง
แต่คงไม่ได้ถามหรอกครับว่าเลือกเราทำไม
อย่างช่วง free day ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยจะ
ครับ
ไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
เออแพง
วางวางแผนทริปยังไงบ้าง
เออ
หอไอเฟลฮะ
เออ
ที่ไม่ใช่นอนนะคะ
เลย
ก็ก็ต้องไปอยู่แล้ว ไม่จริงๆเราจะได้มีโอกาสได้เจอไมอาโปด้วย
ใช่
เออ
อ่าอ่า
เพราะว่าไมอาโปไปของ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 เขาไปโชว์วันที่ยี่สิบสี่
อีกแบรนด์หนึ่ง
ยี่สิบสี่ใช่ครับ
ในลีออใช่ครับ
อ๋อคือ
เราก็จะได้ไปเจอกันวันนั้นใช่
เออ คือเรากะว่าเราจะไป hang out ที่นู่นเลยครบแก๊งขนาดนี้
ใช่ครับผมครบแก๊ง วุ่นวายแน่
วุ่นวายแน่นอน
แสดงว่ามีนัด
เออ
meeting กันแล้ว
นัดแล้วครับผม
ใช่
อ๋อ
แต่พอกลับมาก็บินต่อบราซิลเลยนี่
ใช่เลยครับผม
กลับมาสองวันก็ไปบราซิลใช่ครับ
อ่า
กลับมาวันนิด
โอ้ไป
ใช่ใช่เรากลับมาถึงวันที่ยี่สิบห้า
ไปที่บราซิล
อ๋อ
ยี่สิบหก
ๆเช้าวันที่ยี่สิบหก
พอเช้ายี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดวันหนึ่งแล้วยี่สิบแปดก็บิน
ใช่ ครับผม
เปิดปีมานี่คือ World Tour เลยเหรอคะ
เออเวิร์กเออ
ไม่จริงๆเราไปงานของทางกระทรวงต่างประเทศก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวทางกรมติดแฟน
จะเป็นอ่า
คอนเขาจะบินตามมาอีกวันประมาณสักวันสองวัน
fan con
เนี้ยเข้าถึงยากแล้วอะดิไประดับโลกแล้วว่า
เปิดตัวนิดนึง
เดินเข้าลองเดินเข้ามาดู
คือคือเป็นช่วงที่บินเป็นนกเลย
เออ
ใช่ครับผมแต่ว่าก็รู้สึกรู้สึกโชคดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นโอกาสที่ที่ดีแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่บอกว่ามันมันมีได้ยากมาก
อืม
แต่คือการที่ไปบินเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันคนละทวีปมันต้องดูแลตัวเองยังไงอ่ะเพราะว่าแบบ
ปรับเวลา time zone ต่าง
เออมันปรับเวลาลำบากเหมือนกันเนาะ
อืม
ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
เต็มที่ครับผมเต็มที่กับทุกอย่างพักผ่อนเต็มที่แล้วก็สนุกให้เต็มที่เลย
แล้วพวกเราพักผ่อนพอไหม
พออยู่ครับคือจริงๆจริงๆช่วงนี้เราก็ต้องเตรียมร่างกายอะไรเงี้ย
โอ้
เออ
ผมเจ็บหลัง
แต่ร่างกายคุณไม่พร้อมไง
เออแต่ร่างร่างกาย
ร่างกาย
ร่างกาย
คุณไม่
คุณไม่
คุณ
ยังไม่พร้อมไง
พร้อมไง
เอ้ยเมื่อเช้าผมก็ไปกายภาพมาเลย
อ๋อ
แต่
ใช่ครับเพราะ
เออ
แต่ยังไม่
ว่าพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่จะไปอะไรเงี้ย
เขาบอกเขามีท่าเตรียมไว้ยืด
ใช่ผมเตรียมไว้ยืดบนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
บนเครื่องแล้ว
อ๋อ
ท่าอะไรอ่ะ
ๆตอน ตอนนี้ปกติแล้วใช่ไหมเจ็ดอะหรือว่ายังยังต้อง
ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อเช้าก็ยังไปอยู่
คือเราคือแต่หมอ
แต่แต่เวลาไปต่างประเทศมันต้องบินนานๆมันต้องนั่งไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ไปนั่งกับกัปตันเนาะ
อ่าฮะ <laughs> เราก็จะมีคือจริงๆทางทางคุณหมอกายภาพเขาก็จะให้ท่ายืดมาอะไรเงี้ยมันช่วยได้ในเวลาที่เราต้องนั่งนานๆบางทีผมอาจจะต้องลุกขึ้นยืนบ้างอะไรเงี้ย
เขามีท่าไหมคะว่าแบบเราต้องทำท่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่ ครับเดี๋ยวทำให้ดู
เออ
อ้าว
จริงๆอยากจะแบบ
มีมีอยู่ครับคือมันจะ
เออ
เออ
มีทั้งท่านั่งนั่งยืด แล้วก็ท่านอนยืดอะไรเงี้ย
เออ คือถ้าใครเจอเจดบนเครื่องบินแล้วเจดทำท่าแปลกๆไม่ต้องตกใจ
ถ้าผมแบบเอาเอาแขนดึงขาขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่าตกใจ
เออเออ
เออ
ยืดอยู่
เขามีสั่งห้ามไหมเขามีสั่งห้ามไหมว่าถ้าไปเดินช่วงเดินทางห้ามทำอะไรบ้าง
ครับ อ๋อจริงๆใช่ครับหลายอย่างก็จะมีแบบอย่างกระเป๋าห้ามยก
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
ห้ามตีกอล์ฟ
มันมันจะลงพี่ไม่ไปไปตีกอล์ฟที่ฝรั่งเศส ใช่ก็จะมีห้ามยกกระเป๋า
ฮะ
เออยกของหนักอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
หนักๆอะไรเงี้ย แล้วก็พวกท่าก้มท่าอะไรเงี้ยก็ก็ให้ระวังมากๆครับ
อ่า
อ่ะอย่างนี้ก็ต้องหาคนช่วยถือสินะ
ผมก็เป็นคุณชาย
อ้าวไบเบิลอยู่แล้วครับ
นี
เอา
โอ้โห่
ไบเบิ้ลอาสาอยู่แล้วเนาะ
วัดโอเคไหมโอเคไหม
อาสาหรือเปล่า
ได้ผมได้ก็ต้องช่วยๆกัน
ไม่เหมือนเหมือนเบิ้ลเบิ้ลโดนบังคับตรงนี้ว่ะ
อาสาหรือเปล่า
ก็ต้องช่วยๆกัน
คุณจะได้เห็นภาพไบเบิลถือกระเป๋าสองใบ
อ่า
เออ
เออ
อยู่แล้ว
เออเราอยากไป fan meet ที่บราซิลเราเตรียมตัวกันยังไงอ่ะมันต้องมีโชว์มีอะไรยังไง
ครับผมก็เราจริงๆเตรียม energy มากกว่าผมเพราะว่าได้ยินว่า อ่าแฟนๆชาวบราซิลนี่คือเขาแบบเขาจัดเต็มแล้วเขาก็จะเชียร์เรามาก
เดินเข้าไปหาใกล้เออเออไปเข้าเข้าใกล้เออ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 โอเคสวย
ฉะนั้นเราก็เตรียมแบบไปไปสนุกกับเขามากกว่าครับผม
ลืมเลย
ก็ปังทั้งคู่เนอะยังปีปีใหม่เปิดปีใหม่มาก็ยังปังกันอีก
อ่า
ใช่ไหมคะแบ่งๆกันมาบ้างเนาะ
ใช่ครับเราเป็นดาราไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
เราเป็นอะไรเป็นเถอะ
ถึงจะผ่านมานานแล้วแต่สิ่งที่พี่อยากรู้คือให้ของขวัญอะไรไบเบิ้ลอ่ะ
โอเค
อะไรนะครับ
ให้ของ
เออ
เออ
ขวัญอะไรไบเบิ้ล
มันเกิดอะครับ
ของขวัญให้อะไรสรุป
เออวันเกิด
เขาให้เค้กครับผมใช่
ก็ให้เค้กไง
โหแล้วในเค้ก
โอ้โห
แค่แค่นั้นเองเหรอ
มีอะไรไหมในเค้ก
ได้ดึงมาเป็นแบงค์
ในเค้กก็มีแป้ง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออมีไหมมีไหม
จริงเหรอเบิ้ล
พูดเล่น
อ๋อ
เขาให้อะไรอ่ะ
ก็มีแป้งมีไข่มีน้ำตาลในเค้กแบบ
ก็อยู่ในเค้ก
ใช่
จริงเหรอ
หน้าหน้าหน้าเค้กเขียนว่าอะไร
Happy Birthday Merry Christmas
แค่นั้นเลย
รวมรวมรวม
ใช่
ไม่มีอะไร พิเศษให้น้องหรอเป็นแบบ
Merry Christmas ไปด้วย
ของขวัญเป็นอะไรเครื่องประดงประดับอะไรหรือเปล่า
เออ
คือ ถ้าจะเลือกของที่ไบเบิลชอบนะครับ
เออ
มันมีราคามาก
อ๋อ
อ๋อ
เบิ้ลบอกไปสิคะว่าเราอยากได้
คือผม ผมขอขออนุญาตใช้เวลาเก็บเงินประมาณสักสี่ห้าปี
อ่า
ในการซื้อของ
<laughs> คือเบิ้ลคือ
ผมชอบ
ชิ้นเดียว
เบิ้ลได้บอกไปแล้วเหรอ
ผมชอบของทั่วไปมากเลยครับผมก็แบบ
เออ
รถนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าเราจริงๆเราก็มีของที่เขามีอยู่แล้วแล้วเราอยากได้เห็นบอกว่าบอกไปแล้ว
รถนาฬิกานี่แหละครับ
อ๋อแล้วแค่รถนาฬิกานะของทั่วไปเราเห็นได้ทุกวันครับผม
ของใหญ่
เออ
ใช่ใช่
แต่ก็เขาไม่ให้หรอคะ
เขา
ถูกไหม
ผมให้เขาก็ไม่เอาหรอก ใช่
เล็กๆน้อยๆไม่มีหรอเครื่องประดงเครื่องประดับ
ก็เป็นเค้กคือจริงๆวันนั้นเราก็ไปเซอร์ไพรส์แล้วก็เราก็ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปไว้ลงใน ไอ จี ของเรา
อ๋อ ไอจีของเรา
ไอ จี ของเราของเรา
เออ
อ๋อของเจ
ของไอจี
เออ
ของเจ
โอเค
J E S J P P
เออ
อืม
แล้วคือวันเกิดเจด ไบเบิ้ลคิดไว้ไหมคะว่าเขาให้เราขนาดนี้เราต้องให้เขาขนาดไหน
เค้กเนี่ยนะ
อ๋อคิดแล้วผม
เค้กเหรอ
เออเค้กกันเหรอ
เค้ก
พูดไป
เผื่อเผื่อแบบ
เพื่อ
ไบเบิล
เพื่อ
เออ
มันต้องเออมันต้องคิดแล้วแหละว่า
offer
ไม่ผมมีไอเดียแล้วว่าจะซื้ออะไร
อ่าคืออะไร
คือ
เออ
จะบอกนะว่าไมค์กอล์ฟอะพูดเป็นเล่นนะเบิ้ล
เอ้ย
เอ้ย
แหมน้องขอนาฬิกาแกยังไม่ให้เลย
ไม่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
เดี๋ยว
ขนมไหว้พระจันทร์ก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เจชอบกินขนมไหว้พระจันทร์
ผิดเทศกาลมันผมเขาให้กันตอนนี้
อืมก็คือแต่ว่าก็ได้เค้กก็ happy แล้ว
happy ผม
ใช่
happy
ปีนี้แบบมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ผมให้ตัวเองเหรอเยอะ
อืม
โอ้ยซื้อเยอะ
เยอะเลย
ก็คือ spoil ตัวเอง
เลยเหรอ
ซื้อเยอะเลย
เรียบร้อย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอาทิตย์อาทิตย์
สบายตัวเอง ก็ จริงๆมันเป็นแบบว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆแบบว่ามากกว่าอะไรเงี้ยคือแบบอยากได้อะไรอยากทำอะไรก็ก็อาจจะจัดจัดเต็มแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็พักพักดีกว่า
พอใช้ไปเยอะ
หมดหมดไปเยอะ
ใช่ผมใช้ไปเยอะใช่
ของขวัญให้ตัวเอง
ให้ตัวเองจริงๆให้ให้ตัวเองตลอดแหละไม่ไม่ต้องเป็นวันเกิดก็ได้
อ่
เออ
ใช่ครับผม
า
บอกพี่เขาบ้างว่าเออให้ให้ตลอด
ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับ
เออพี่เจษให้อะไร
ผมจริงๆผมไม่ค่อยซื้ออะไรนะ
ไม่ต้องให้
จริงเหรอ
แต่บังเอิญเราอยู่ King Power พอดีเลยครับก็เดินดู
เออ
เอาอะไรเอาอะไร
ว่าอยากได้อะไรเนี่ยของขวัญมันต้องมา
ไปชี้เลยลูก
ร้านนู้นนะพี่ตรงนู้นน่ะ
แล้วเออ
เออ
เออ
เป็นพี่พี่เอาหุ้นนะเพื่อน
ตรงนู้น หุ้นหุ้น King Power
ใช่
เออพี่เดี๋ยวพี่ต๊อบยังอยู่ไหมครับ
เออ หุ้นคิงหุ้น King Power มันยากไปลองหุ้นตลาด
อ่าใช่อันนี้ก็
ตลาด
เออ
ไม่ติด ไม่ติดเหมือนกัน
พอดียังไม่ได้จดมหาชนตอนนี้
เออ แต่เราแบ่งได้เราแบ่งให้น้องได้เออ
แบ่งหุ้นตลาดนะครับ ที่ถืออยู่ตอนนี้ก็น้อยนิดนะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับ ไอ้ขี้งก
เอา